สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมภูครับ
ผมอาร์มครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กลุ่ม B-Boy ที่ตึกเคครับ
ครับ
ตามไป
ตามพวกเรามาเลยครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับพี่จิ๊บกลุ่มนักเต้น B-boy ของมอบูนะครับ เออผมให้พี่แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
อ๋อครับผมชื่อจิ๊บครับชื่อจริง ดีหลงมาชิมาครับเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ที่เข้ามาในกลุ่มนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ก็คือ อืม คือช่วงแรกก็แยกย้ายคือไม่ได้รวมกลุ่มกันตั้งแต่แรกครับต่างคนต่างเต้นมาต่างคนต่างอยู่คนละจังหวัดแล้วพอมาที่นี่ก็เกิดการรวมกลุ่มขึ้นมาครับพอแบบเลื่อนชั้นปีหนึ่งพอเด็กปีหนึ่งเข้ามาใหม่ก็จะเข้ามาซ้อมกันที่นี่กันเรื่อยๆครับจนเกิดก่อตั้งกันเป็นกลุ่มขึ้นมาครับ
แล้วผู้เต้นส่วนมากครับจะต้องมีประสบการณ์ก่อนมาเต้นหรือเปล่าครับ
ถ้าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาที่เนี่ยครับส่วนใหญ่จะมีพื้นฐานมาก่อนแล้วคือเขาเต้นจากที่เดิมของเขามาแล้วมาถึงนี่ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องสอนอะไรมากมายครับก็คือต่างคนต่างจะมาเต้นใครอยากได้อะไรก็จะแบบค่อยๆฝึกกันไปครับเราก็แนะนำกันไปเรื่อยๆครับคือว่าอาศัยว่าพึ่งพาอาศัยกันครับอยู่กันแบบเป็นพี่น้องมากกว่าครับไม่ใช่แบบว่าแบบต้องแบบว่าเฮ้ยเข้ามาใหม่เราไปกดดันอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้มากกว่า
ได้ไปประกวดที่ไหนมาบ้างครับ
การแข่งมีเรื่อยๆครับเราก็ไปอะครับก็ชนะบ้างแพ้บ้างธรรมดาครับเราไม่ได้ แข่งขันแล้วเพื่อเอาประสบการณ์มากกว่าครับ
ได้รางวัล
รางวัลเหรอครับ ก็มี พอสมควรครับแต่ก็ไม่เยอะมากครับมันก็มีงานถ้าเป็นงานพวกโชว์ก็จะเป็นพวกประกวดของพวกอีซูซุประกวดของกระทิงแดงอะไรพวกเนี้ยครับก็ได้ รางวัลมา ทั้งหมดก็ประมาณสัก3-4รางวัลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรางวัลที่แบบว่าแข่ง battle กันอย่างนี้ ก็จะเป็น พวกต่างจังหวัดมากกว่าครับแถวนี้ส่วนใหญ่ไปแข่งเขาก็ ไม่ค่อยจะชนะอะไรเขาเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าเกิดมีคนจากกรุงเทพเข้ามาครับคนกรุงเทพคือเราสู้เขาไม่ได้เขาซ้อมเหนือกว่าครับ
อ๋อครับผมแล้ว พี่อยากจะบอก กับคนทั่วไปที่มองการเต้นนี้ในด้านลบยังไงบ้างครับ
ในมุมมองของผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเฮ้ยการเต้นบีบอยมันเป็นการมั่วสุมกันหรือเปล่าเป็นการอะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เข้ามาอยู่จะรู้ว่ามันดีนะมันอะไรนะมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่า บางคนก็มองแบบว่าในด้านติดลบเฮ้ย มาเต้นอะไรอย่างงี้แอคหรือเปล่าหรือเปล่าแต่จริงๆเราไม่ใช่ครับเราเต้นเพื่อว่าเรารักครับมันก็เหมือนกับคนเตะบอลนะครับทุกวันเขาอยากเตะบอลพวกเราก็แค่ มาเต้นกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นกลุ่มๆหรือว่าแบบ มันดูไม่เป็นทางการเหมือนกับว่าไม่มีสนามฝึกซ้อมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราทำด้วยใจรักครับเราแบบรักมันครับ
จะเลิกมาแล้วครับเดี๋ยวเราตามดู
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่จิ๊บและทีม G.M.C ที่สละเวลามาให้พวกผมสัมภาษณ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ